สวัสดีครับท่านผู้ฟัง การกราบพระที่พวกเราทำกันเป็นประจำนั้น นอกจากจะก่อให้เกิดความสงบในจิตใจ จิตเป็นสมาธิ ระงับความฟุ้งซ่านต่างๆนานาได้แล้ว ยังก่อให้เกิดอานิสงส์อีกนานับประการนะครับ การกราบไหว้คือการน้อมกายน้อมจิต ลงสู่อาการเคารพสูงสุด หมายความว่าขณะแห่งการกราบแต่ละครั้ง หากทำด้วยใจจริงแล้ว จิตจะไม่มีมานะ ไม่มีความถือตัวถือตนครับ นอกจากจิตจะเป็นมหากุศล ด้วยความรู้คุณแล้ว จิตยังเปิดรับกระแสแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาเป็นส่วนประกอบของรัศมีจิตของท่านอีกด้วยนะครับ ความรู้สึกภายในที่ยืนยันดังกล่าว คือกายยิ่งค้อมต่ำลงต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงใด ใจท่านก็จะยิ่งผ่องแผ้วไร้มลทินมากขึ้นเท่านั้นครับ ความผ่องแผ้วไร้มลทิน เป็นลักษณะหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งรู้ชัด ก็แปลว่า กระแสเช่นนั้น เข้าถึงจิตใจของท่านอย่างเต็มเปี่ยม ความเจริญแก่ผู้มีอภิวาทเป็นปกติ ได้แก่ การเป็นผู้มีอายุยืน คือไม่ตายเสียตั้งแต่ต้นวัย เป็นผู้มีตระกูลสูง ไม่ไปเกิดในตระกูลต่ำ เป็นผู้มีความสุข และจิตใจไม่เร่าร้อน เพราะความฟุ้งซ่าน เพราะความกระด้าง และเป็นผู้มีอำนาจในตัว ไม่มีใครข่มเหงได้ง่ายครับ ดังนั้นขอแค่ท่านก่อนออกจากบ้าน กราบพระเท่ากับนำเอาสิ่งมหามงคลที่ติดตัวออกจากบ้านไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้นบุคคลที่ท่านกราบก็คือครูที่รู้จริงที่สุด ในจักรวาลก็แปลว่าใจท่านยอมรับบุคคลเช่นพระพุทธเจ้าไว้เป็นครู จึงนำมาซึ่งอานิสงส์ทางสติปัญญาอีกด้วยนะครับ ส่วนการกราบที่ไม่ถูกก็คือการกราบด้วยใจที่แห้งแล้ง กราบแบบกระโดกกระเดกไม่นุ่มนวลสละสลวย ไม่ทราบความหมายของการกราบอย่างแท้จริง เราจำเป็นที่จะต้องรู้อยู่ก่อนว่าบุคคลที่กราบนั้นทำประโยชน์ไว้เพียงใด ยิ่งถ้าได้ประโยชน์จากคำสอนของท่านชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้น นั่นหมายถึงการกราบออกมาจากใจที่นอบน้อมเคารพแล้วกิริยาก็จะประณีต ใจต้องนอบน้อมเคารพกราบแล้วรู้สึกว่าจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นเกิดความซาบซึ้งโสมนัส ผลจากการกราบพระปฏิมาด้วยใจนอบน้อมเคารพอย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนเดียว จะทำให้ท่านรู้สึกถึงพลังกุศลที่สูงขึ้น ขนาดที่ชะล้างความสกปรกทางจิตใจได้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความฟุ้งซ่าน ความคิดในเรื่องชั่วร้าย และพลังอันกุศลอันเกิดจากจิต อันอ่อนน้อมนั่นเองจะกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเอาความคิดดีๆเข้าหาตัว เมื่อมีความคิดดีการกระทำก็จะดีตามนะครับ และในที่สุดก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่านครับ สวัสดีครับ